อเป็นเป็นเส้นเป็นข้าวหรือเป็นกับ เส้นเอมิลี่แน่
เออ
อ่ามาถูกทาง มาถูกทาง
ๆฮะ อะไรนะ
ได้ไหม ครูสอนร้องเพลงเราตอนเด็ก
อ๋อครูสลาคุณวุฒิไง
หัว
ใช่ไหม
อ๋อขนมจีนน้ำยา
ขนมจีนน้ำยาเอาชื่อร้านไหมชื่อร้านมันยากมากเอาเป็นชื่อขนมเลยเนาะอ่ะขออนุญาตชื่อร้านมันยากจริง
อืมอืม
อ่ะ
ขอแค่เป็นชื่อเมนูก็พอตอบเป็น
ขนมจีนน้ำยาครับ
ขนมจีนน้ำยาถูกต้อ
เออ
เฮ้ยอันนี้รู้จริงนะเนี่ย
ง
โอ้โห
รู้จริงเลิศมาต่อไปน้องโฟสหลับตาฮะเป็นตาโฟส
อ่าได้ได้
อ่ะช่วยหนูจำคะแนนด้วยนะช่วยหนูจำคะแนนด้วยนะ
โห
ขนมจีนน้ำยานะคะจะเป็นร้านขนมจีนเจ๊พากู้กูนี่เองนะคะต่อไปโฟสหลับตานะ
ถ้ามาเป็นชื่อร้านนี่ยากเลย กู้กู
มาเลยครับ สวมมงมงหล่นมงหล่น อ่ะ
เออ
โฟสพร้อมไหม
โอ้โห อันนี้ต้องเอาชื่อร้านด้วยนะ
เป็นอ่าเอาเลยไหมครับ
ขอดูด้วยโอเคเอาเลย
เอาเลย
อ่า
มา
เป็นโอ๊ย
เป็นไรจ๊ะ
เป็น
ถามได้อ่ะหนึ่งสองสามถามเลยฮึบ
เป็นเป็นแฟนกันไหมเจมีไนน์ อะไรเนี่ย สตันหมดเลย ยอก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 
เป็นไร
เล่นเกมก่อน เล่นเกมก่อนแป๊บนึง ชอบมาเดี๋ยวชอบมาเดี๋ยว
ฉันว่าอยากจะให้โฟสชนะไปเลยไหม
ผมว่าผมแพ้แหละ เป็นของคาวหรือของหวาน
ข้าว
เอ่อเอ่อเป็นแห้งหรือน้
น้
เออ มีสองอย่าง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 
ำอ่า มีเส้นใช่ไหม ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เกือบ
เอ้ย
เร็วนะพี่โฟสโฟสเวลาสิบวิแล้วนะ
อ่าเป็นอาหารญี่ปุ่นปะอุด้งเหรอ
ำคล้ายๆคล้าย
ใช่ใช่ อาหารใต้อาหารเหนืออาหารภาคกลางข้าวซอย
ๆไม่ใช่
เฮ้ย
เอาลงไป
ราดหน้าราดหน้า
เอาลงไปต้มเอาลงไปต้ม
เอาลงไปต้มด้วยเหรอ
เอาลงไปต้ม
เอาลงไปต้ม
มีซอส
มีซอส เอาลงไปต้มมีซอส เอาลงไปต้มมีซอส
ไม่ได้ยากเลยเพื่อน
เฮ้ย
มีแบ่งสองซุปด้วยอะ
เอาลงไปต้มมีซอสแบ่งสองซุป
หมดเวลา หมดเวลา
อ่า
เอางี้ถ้าให้เลือกตอบได้โฟร์จะตอบว่าอะไรหมดเวลาแล้วลูกหนูจะต้องตอบ
เอาลงไปต้มมีซอสสองซุปคนอะไรนะแห้งได้ใส่ได้
แห้งก็ได้น้ำก็ได้
ลงไปต้มมีซุป
ตอบเลยฮะ
สองพยางค์ด้วย
เออ
โห
ห้า สี่ สาม
ก๋วยเตี๋ยว
เป็นคำตอบที่
ฮะ
เป็นคำต ที่ เย้
เฮ้ย
คำตอบคือสุกี้ช้างเผือก
โอ้โห ซุกี้มันไม่มีเส้น อ้าวจริงเหรอ
ไปกินสุกี้ที่ไหนมาวะ
หรือว่ากินตอนหักหรือยังไงหรือว่ากินตอนหักเหรอหรือยังไง
อ๋ออาจจะกินแบบนี้อาจจะกินกับผัก
อ๋อวุ้นเส้นอะนะ
เออ เอาเป็นว่ารอบนี้น้องเจมีไนน์ได้ไปอีกหนึ่งคะแนน
แต่เมื่อกี้ก่อนที่จะตอบอ่ะ ยังไงมัมหมี่โฟร์เขาก็ทนไม่ได้ที่จะบอกคำตอบ เมื่อกี้มีคนตะโกนคำตอบมารู้ตัวไหมเนี่ย
ผมไม่ได้ยินเลยอารมณ์มันมันแบบว่าอย่างเงี้ย
ใครใครบอกใครบอก ตอนนี้น้องเจมได้กี่คะแนน
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกอย่างเงี้ยเลย
โฟร์แอบดูหน่อย
เออ
จริงเหรอ อุ้ยตอนนี้คือเฮ้ย
อ๋อนี่สูสีป่ะครับคะแนนสูสี
เจมก็คือเจมได้สามแล้วดิเพราะเกมเมื่อกี้เจมก็ได้อ๋อเสมอกันตัดออกแสดงว่าตอนนี้เจมได้สองคะแนนแล้วโฟร์ได้หนึ่งคะแน
อ่า อ่า
น
ว้าว